วันนี้ค้นพบความเป็นเจไดใช่ไหม
นาน
ฮะ
สนุกดีนะ
สนุกมาก
เออ
แล้วมันคือความฝันของผู้ชายคนหนึ่งที่ดู Star Wars มาตั้งแต่เด็กยันโต
พี่มิกชอบ
ไม่
แล้วนี่คือ
เป็นสาย
ชอบ
ความฝันที่รอ
Star Wars
สานฝัน
ลูกโต เพราะอยากจะพาไปที่อเมริกา
เออ
เพราะว่าตอนนี้มันมีที่ Universal Studio มีทำ lightsaber ของตัวเองได้
เอา
รอเลย แต่จนป่านนี้ลูกยังไม่ยอมดู Star Wars เหมือนพ่อมันแม้แต่ภาคเดียว
โอ้เดี๋ยวนะคะอันนี้
แล้วเมื่อกี้ยังรีวิวอยู่นะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี
เดี๋ยวนะ
เพราะทุกคนมีความสุขกับการที่ได้ลองเรียน
อืม
แต่ตอนนี้ลูกชักเริ่มชอบ character ตามแล้วนะชอบโยด้าชอบลุคสกายวอล์กเกอร์อย่างนี้แบบเออดี
มันเกี่ยว ป่ะค่ะมันดึงไมค์จะล้มอ่ะ
เออ
มากลูก
อ่า
ลูกชายน้อยมาก ลูกสาวที่ชอบตามเรา
แต่ลูกชายยังไม่ค่อยอินคือถ้าถือปุ๊บคือฟันแหลกเลยเพราะเขาตัวเล็กอ่ะ
ฟันอย่างเดียว ถ่ายทอด DNA ความเป็นทั้งเลโก้และ Star Wars ไปรวมอยู่ในตัวลูก
อืม
เขาชอบ
ๆ เหมือนแม่คายตะขาบพ่อก็คายเหมือนกัน
อ่า
ต่างคนต่างกาย
ใช่ใช่
ใช่
เออ
คือตอนนี้ลูกเปรียบเสมือนเจไดอยู่แล้วเพราะมันสั่งพ่อแม่ทำทุกอย่างให้หมดเลยอ่ะ
อ่าอ่า
ชี้นิ้วสั่งพ่อแม่ก็ต้องทำตาม
เออ เออ
คือชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลย
ลูกอ่ะ
ใช่ แต่แม่เนี่ยเป็นเจไดของจริงในบ้าน
อ่าพี่เบน
อ่า
พูดน้อย
ก็ต้องยอมไม่ยอมก็คอขาด
แต่
เราพูดน้อยพูดน้อย
พอเลโก้มัน มีคอลเลกชัน Star Wars ให้สะสม
ใช่
ชอบมาก Star
อะไรเงี้ยเออเป็นไงบ้าง
คือ
Wars
มันเป็นการรวมตัวอย่างที่น้องโอบพูดเลย มันเป็นการรวมตัวของคนที่รักทั้งการต่อเลโก้รวมถึง
เออ
Star Wars เพราะว่าเราเกิดมากับ จอร์จลูคัสตั้งแต่เราเด็กๆทุกคนแล้วลองคิดภาพดูนะ
ชอบ
เออ
หนัง Star Wars สมัยที่พวกเราดูตั้งแต่เด็กอะ
เออ
อืม
จนถึงทุกวันนี้มันยังทันสมัยอยู่เลยอะ
ใช่
เออใช่ใช่
ใช่
ฉากอวกาศคือสมัยนั้นไม่มี CG นะเขาทำได้ยังไงจนถึงทุกวันนี้
เท่มาก ใช่
ใช่
ดังนั้นแล้วการ
เออ
collab กับเลโก้มัน
เลโก้ใช่
โก้
เป็นอะไรที่แบบแล้วเราได้มาต่อยาน
เลย
Millennium Falcon เองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันที่สุดของที่สุดแล้วครับ
พี่เบนซ์เชิญชวนนิดนึงค่ะพี่เบนซ์พี่มิกเชิญชวนสาวกเหมือนเรา
เออ จริงๆอ่ะตัวเบนอ่ะไม่ใช่สาวกโดยตรงนะแต่เชื่อไหมพออยู่นานๆก็ซึมเหมือนกัน
อืม
ซึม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 
นะเพราะว่าเวลาเขาแบบชอบมากๆใช่ไหมเขาก็เอาเลโก้กลับไปต่อที่บ้านบางทีก็ขโมยของนางมาต่อที่ต่อไปหลายอันแล้วนะ
เออ
ใช่
เออ
บางทีก็เนาะสีขาวสีดำอะไรไม่รู้มั่วไปหมดคือจะบอกว่าหลายๆคนที่ชื่นชอบอะค่ะครั้งนี้จะเป็นโอกาสดีมากๆเพราะว่าเขาครบ25
ใช่
ปี Star Wars ด้วยเนาะแล้วก็จะได้มาฝึกใช้ดาบของจริง
ใช่ lightsaber
ซึ่งเรารู้สึกว่า
ฝึกเป็นเจได
มันเท่ดีนะที่เขาแบบมีคนมาสอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
หลายๆคนที่แบบว่าโดยเฉพาะเด็กๆที่ชื่นชอบอะเป็นว่าน่าจะชอบมากโดยเฉพาะลูกเราเอาจริงอะนางก็ยังไม่ค่อยได้ดูหนังอะไรจริงจังตะกี้นางก็หนุก
เมื่อกี้ยังสนุกเลยเนาะ
ใช่
เออ
สนุก
แค่นั้นก็หนุกแล้ว
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือตรงเนี้ยเขาจะมีอุโมง
อ่ะ
อ่า
ค์ที่โชว์ตัวหายากและเลิกผลิตแล้ว
การ
ของ Star Wars เหรอ
ของ Star Wars ที่เป็นเลโก้ดังนั้นใครที่เป็นแฟนเลโก้และ
โอ้
Star Wars ควรจะมาดูเพราะมีให้ดูอีกไม่กี่วันแล้วถ้า
เสื้อสวย
ถึงวันที่ 6 เนาะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมารวมตัวกันขนาดนี้ด้วย
เหรอ
ดังนั้นมาดูมาถ่ายรูปเก็บไว้เพราะหลายตัวที่พ่อไม่มีพ่ออยากได้
ถึงวันที่ 6 นี้
ได้
อ่ายังไงคะ
<laughs> ขอแม่เลย
ก็มันไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวต้องไปง้อเมื่อกี้รู้แล้วว่าเจ้าของคือใคร
เฮ้ย มันไม่มีแล้วแต่ถ้าเกิดอยากเห็นของจริงเนาะมาดู
เออ
มาดูที่นี่
ได้เลยที่พารากอนนะคะตั้งแต่วันนี้แหละถึงวันที่6
อืม
6
พฤษภานะคะยาวๆไปนะคะ
เออ อ่ะ
อ่าโอเคค่ะ
พี่ไม่ขาเรื่องเอาเรื่องราว
ครับ
อยู่
รับเช้านี้เลย
อยู่ๆก็มีเรื่องราว
สดร้อนๆอยู่ดีๆก็มีเรื่อง
เห็นข่าวเห็นข่าวเป็นยังไงบ้างคะพ่อ
เกิดอะไรขึ้นไง
คือจริงๆเนี่ยคือมีคนส่งมาให้มิก
พ่อเห็นก่อน
อืม
ตั้งแต่เมื่อวานละว่าเดี๋ยววันนี้น่าจะเป็นข่าวนะ
อืม
มิกก็แบบจริงเหรอเขาคงไม่ทำกับเราอย่างนั้นหรอกมั้ง
เออ
เออ
อ่ะเสร็จพอถึงตอนเช้ามาก็อ่ะทีนี้ทุกคนก็โทรมาตลอดเลย
เออ
แล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่เราคิดคือโอ้โหเอ้ยเป็นข่าวจริงๆด้วย
เออ เออ
เออ
นั่นแหละครับคือที่มาที่ไป
เออ
คือพอดีว่ามีทนายท่านหนึ่งไปแจ้งความเราสองคนว่าเราโฆษณา
เออ
ไม่ใช่ทนายด้วยไม่ใช่ทนาย
ไม่ใช่ทนายไม่ใช่ทนาย
เออ
เออที่ปรึกษากฎหมาย
อ๋อนี่เข้าใจมาเสมอนะ
เออไม่ใช่
อ่า
ขอโทษ
<laughs> พ่อใจเย็นพ่อใจเย็น
มีท่านท่านหนึ่งเอาใหม่
เออ
มีท่านท่านหนึ่งไปแจ้งความเรา
เออ
ว่า เราได้เหมือนโฆษณาเกินความเป็นจริงนะครับแล้วก็บอกว่ามีหลักฐาน
เกินจริง
จนสุดท้ายเขาไปฟ้องเรียบร้อยมั้งไปแจ้งความเรียบร้อยใช่ไหมครับ
จะแจ้งความค่ะ
อืมค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็รับผมก็รอตำรวจโทรมาทั้งวันก็ไม่มีนะ
เออ
ก็เลย
เออ
มันเป็นเรื่องน่าตกใจมากกว่าแต่สิ่งหนึ่งก่อนที่จะอธิบายทุกอย่างเลยมิกกับเบนซ์ขอขอบคุณทุกคนดีกว่าณตอนนี้
ค่ะ อืม
ที่ทุกคนโทรมาไลน์มา
เป็นห่วง
และหลายๆคนไลน์มาโดยการบอกว่า
ทุกคนเป็นห่วง
น้องๆคงวุ่น
เออ
พี่ขอส่งกำลังใจให้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นอะไรที่นะเราอ่านทุกอันแต่เดี๋ยวจะไล่ขอบคุณทุกคน
อ่า
ไม่เพราะว่าคือโดยส่วนตัวเบนน่ะเบนเป็นคนไม่ค่อยเบนไม่ชอบทะเลาะกับใครเลยคือถ้าเกิดรู้จักกันเนาะก็จะรู้ว่าเราแบบเป็นคนไม่ชอบทะเลาะกับใครแล้วก็
ครับ อืม
ถ้าทุกอย่างที่พูดเนี่ยไม่ว่าจะแบบ ถ้าออกจากปากตัวเบนเองนะคะทุกครั้งที่เบนไลฟ์หรือว่าทุกครั้งที่เบนพูดน่ะ จริงเสมอ
อืม
เพราะว่าไม่ว่าเบนจะไลฟ์กี่รอบอะมันพูดเรื่องเดิมหมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้ทำจริงๆนึกออกปะอย่างเวลาเบนพูดมันก็จะบอกว่าตัวเบนเองนะเบนกินอย่างนี้เบนกินเวลานี้อะไรเบนก็กินอาหารเหลือแค่2มื้อนะแต่ถ้าคนอื่นที่กินไม่เหมือนเบนน่ะอันนี้เบนไม่รู้แหละ
อ่า
เออ
อันนี้อาจจะต้องไปปรับกันดูว่ามันควรจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าลดจริงไหมอะเบนลดจริงนะแต่ว่าเบน
อ่า
เออ
ลดน่ะ2เดือน10โลไม่ใช่ 2เดือน15โล
ค่ะ
อ่า
อ่า
นะคะแล้วพูดตลอดเลยว่า2เดือน10โลแต่ว่าตอนนี้ลงไปแล้ว13 แปลว่าหลังจากนั้นน่ะหลังจาก2เดือนน่ะยังลงได้อีก
เออ เออ ค่ะ
อ่ะแค่นั้นเองซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเบนก็ไม่รู้ว่ามันมายังไงเหมือนกันแต่ว่า
อืม
เวลาเราพูดนะคะจะพูดเสมอว่า เรากินจริงนะเราทำมาหลายวิธีแล้วอย่างเช่นแบบอ่ะไปหาหมอก็แล้วยาก็กินแล้วฉีดแฟตก็ฉีด
อืม อืม
อ่า
แล้วไปดูดไขมันก็ทำมันแล้วคือทำมาทุกอย่างแล้วสุดท้ายมันก็กลับมาอ้วนอยู่ดีถ้าเรากินเหมือนเดิม
เออ
แต่ว่าเรามาลงจริงเพราะว่าเรากินอิชานึกออกปะคืออันเนี้ยเรากินจริงแล้วเราก็จะมาบอกทุกคนว่าอันเนี้ย
เออ
เราไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะ
อืม
แต่มันก็ได้ผลอย่างที่เราได้
ได้ผลไง
เออ
ผล
มิขอเล่าได้ไหม
ได้
ได้
คือเริ่มต้นเลยเนี่ย ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าหุ่นเราสองคน
อืม
บึบบับกันแบบว่าแล้วคู่เราเป็นคู่ที่ชอบกินอยู่แล้วทุกคนก็
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นใช่
อืม
รู้ ทีนี้พอมีเจ้าของของบริษัทอิชาติดต่อเบนซ์เข้ามาเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
บอกว่าพี่เบนซ์ครับผมขอเวลา2 เดือนพี่ขอร้องช่วยกินแต่ของผมได้ไหม
อืม
อย่าไปรีดอย่าไปรูดอย่าไปดูดอย่าไปอะไรทั้งสิ้นเพราะเบนซ์บอกอ๋อเคยทำมาหมดแล้ว
อืม
หลายปีแล้ว
มันก็ขึ้นอยู่ดี <laughs> มันก็ขึ้นอยู่ดี
มันไม่เคยได้ผล อ่ะ ลองดูเขาบอกถ้าเกิดพี่ทำสำเร็จ เดี๋ยวเรามาคุยกันพี่จะเอากี่กิโลเขาถามด้วยนะเบนซ์เป็นคนตอบเองว่ารอดูนะเดี๋ยวถ้าได้สัก10จะมาคุยกัน
ใช่ เพราะตอนแรกอ่ะเขา
เออ
อ่ะ
คิดว่าเบนไม่น่าลงเขาจะขอแค่8
เขาเองก็พูดว่า5 6 7 8 โลพอไหมเบนซ์เป็นคนเสนอเองนะบอ
เออ
หนูน่าจะลงได้นะ10ได้
กว่า 10เลย
อืม
ถ้าเขาก็บอกเอ้าถ้าพี่เบนซ์ลงได้10มางั้นเดี๋ยวเรามาเซ็นสัญญาหรืออะไรกัน่
แหละ ใช
พอเวลามันผ่านไปสักเดือนกว่าๆเราก็จะเริ่ม ไอ้นี่มันไม่ทำอะไรเลยเว้ยเฮ้ย
เออ
มันก็อยู่กับบ้านแต่แค่เริ่มเลือกกินมากขึ้น
อ่า
เปลี่ยนเวลากินนิดหน่อย เราก็เอ๊ะ
ใช่เปลี่ยนเวลา
ให้คนในบ้านยกลู่วิ่งมา
อืม
ก็ยังไม่ให้เราสอนนะว่าใช้ยังไงสักแป๊บยกจักรยานมาในบ้าน
เออ
กุญแจมันไม่เคย
เออ
มันยังไม่มาแปะที่แม่เหล็กดังนั้นมันใช้งานไม่ได้
ค่ะ
เราก็ดูไอ้นี่ไม่เคยใช้แน่นอน
เออ
เพราะเราอยู่ในบ้านเดียวกัน ไม่เคยใช้จนสุดท้ายไม่แบบเบนซ์อีกไม่กี่เหลืออีก2 อาทิตย์มั้งอีก2 อาทิตย์หนูต้องไปชั่งน้ำหนักแล้วนะ
หนูยัง
เดี๋ยวมันไม่ถึง
เออ
ปรากฏ 2-3 วันหลังจากที่มิกพูดวันนั้นน่ะเขาชั่งน้ำหนักเขาได้10 กิโล
อืม
จริงๆและเราอยู่ในเหตุการณ์เราเห็นอยู่แล้วว่าเขาไม่เคยได้ออกกำลังกาย
อืม
ทีนี้นั่นแหละก็คือเป็นที่มาที่ไปว่าก็เลยได้เซ็นสัญญาทำกับอิชา
อืม
พอผ่านไปอีกสักแป๊บหนึ่งด้วยเรา ที่เราก็เริ่มไม่มีเวลาออกกำลังกายเราก็
ค่ะ
<coughs> เฮ้ยยาอยู่ไหนวะ
เอาด้วย เออ
<coughs> เริ่มมานะเปิดลิ้นชักอ้าวอันนี้นี่หว่าที่เขากินก็เริ่มกินบ้างเขากินไปกินมา
เอาซะหน่อย
2-3 เดือนอ้าวทำไมมันลงฮะ
อืม
โดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกาย
อืม
แค่นั้นเลย
แต่มันต้องควบคุมกับการกินอาหาร
คือตัว
แต่ไม่ว่าคือ
ด้วยใช่ไหม
ต้องค่ะ
ทุกนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงหนึ่งคือทำไมเราถึงมานั่งพูดเราสนุกกับการ
อืม
เบนไลฟ์นะเบนอธิบายตลอดเลย
ไลฟ์ทุกวันนี้ เพราะ
อืม
เราดีใจที่คนเห็นผลแต่จริงๆคือเราอยากช่วยคนที่ยังไม่เห็นผลมากกว่า
อืม
อืม
คือลองเปลี่ยนเวลากินยาไหมครับถ้าเกิดกินแต่เช้าแต่มื้อกลางคืนคุณกินเยอะลองเลื่อนมาก่อนมื้อเที่ยงไหม
อืม อืม
ใช
ครับคือเรา
อืม
่
ช่วยทุกคนเพราะเราอยากให้ทุกคนได้เห็นผลเพราะเราเข้าใจว่าเดินไปไหนแล้วคนด่าว่าไอ้อ้วนเนี่ยมันเสียเซลล์มาหลายปี
เออ
เออ
พอละจนตอนนี้แบบพอคนเริ่มทักเฮ้ยกินตามมะเนี่ยทำไมผอมลง
เออ
อ่า
มีแค่เนี้ยเราก็ดีใจแล้ว
แต่
ตัวผลิตภัณฑ์นี่คือเราเซ็นเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ใช่เป็นพรีเซนเตอร์ไม่ใช่เจ้าของเราเป็นพรี
เบนไม่ใช่เจ้าของ เออ
เป็นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่บอส
เซนเตอร์
แต่กับข้อกล่าวหา
ด้วย
เออ
ที่หาว่าเราโฆษณาเกินจริงนี่มันแปลกใจอะไรยังไงไหมฮะ
เออ
มันก็ตอบยากนะคืออันนี้ตัวเบนเองอ่ะเบนทำแล้วเบนเห็นผลจริงแล้วเวลาเบนพูดเบนพูดเสมอว่าอันนี้เบนกินแบบนี้นะแล้วตัวเบนสมมติเวลาเบนพูดเบนจะพูดตลอดเลยเบนกินตั้งแต่เช้า
อืม
แล้วก็กินข้าวมื้อแรกเลยก็คือประมาณ 10:30 ถึง 11 โมงอีกมื้อนึงคือตอนก่อนไปรับลูกก็คือช่วงไปรับลูกอะ
ค่ะ
4 โมงครึ่ง
4 โมง
5 โมงไม่เกิน 6 โมงเย็นแต่ตอนเย็นเบนไม่ได้กินข้าวเนี่ยพูดอย่างนี้ตลอดเพราะว่าเบนน่ะปรับเวลาการกินด้วยแล้วพูดตลอดว่าถ้ากินเหมือนเบนน่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะลงนะแต่ถ้าคุณยังคงกินเหมือนเดิมหมายความว่า
อืม
กินตอน 5 ทุ่มแล้วนอนเลยหรือแบบยังกินปริมาณเยอะเท่าเดิมอ่ะมันก็ลงยาก
เออ
อา
แล้วบางทีเบนก็ยังบอกว่า
เออ
ถ้าคิดว่าจะกินเหมือนเดิมแล้วมากินยาไม่ใช่ยาวิเศษนะคะพูดตลอดว่าอันนี้ไม่ใช่ยาวิเศษนะคะคุณค่ะคุณต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยมันเป็นแค่หนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้เราอะสามารถลงได้
ค่ะ เออ เออ ตัวช่วย อืม
แต่ไม่เคยพูดเลยว่ากินแล้วลงแน่นอน
อา
แต่ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก่อนที่เราจะรับตอนนั้นคือเราก็เช็คว่ามีอย.มีใบจดแจ้งอะไรถูกต้องเราถึง
แน่นอนแน่นอน
ครบทุกอย่าง
ทำ
เพราะเขาไม่ได้เพิ่งทำยี่ห้อนี้ครั้งแรกจริงๆอีชามีมาก่อนตั้งนานแล้วนะ
เออ
อา
ค่ะ
ไม่ได้เพิ่งมามีที่หนูครั้งแรกนะนี่เป็นเวอร์ชันที่ถูกปรับปรุงแล้ว
เออเออ แต่มันมาดังเพราะว่าช่วงที่พี่เบนซ์
แต่มัน
อ่า
อา
เออ
ใช่มันไม่ได้เพิ่งมี
ที่เขาบอกว่าเขามีหลักฐานว่าแบบเคย
เออ
เออ
ไปทำคลินิกมาไปดูดไขมันแหละ
ดูหน่อยสิขอดูหน่อย
เออนั่นแหละไอ้ตรงหลักฐานนี้เราแบบ
เออ
เอามาเลยอยากดูด้วย
คือ ผมเป็นห่วงเขามากกว่านะครับ
อืม
พี่ผมไม่อยากพูดประโยคที่ขอพูดนิดเดียวคือ
อืม
หลักฐานพี่เยอะทุกเรื่องเลย
เออ
เออ
เอามาคุยกันดีคุยดีๆ
เออ
เออ
ก็ได้ อย่าไปแบบนี้เลยเพราะมันหลายครั้งแล้วที่พี่มีหลักฐานแต่มันสุดท้ายมันไม่
อะฮะ
แม่
มี
แต่ว่า
คุยกันได้
ถ้ามีจริงๆเอามาให้ดูได้นะคือจริงๆอ่ะ
เอามาให้ดูเลย
เปิดหลักฐานหน่อย
เบน
เออ
ไม่
ใช่เอามาได้เลย
ต่อให้มีหลักฐานอะไรเราก็ชี้แจงได้หมด
อืม
เออ
ไม่เพราะว่าตัวเบนเองอะค่ะเบนเริ่มกินอิชาเนี่ยตั้งแต่ปลายเดือนตุลาปีที่แล้วเนาะปลายเดือนตุลาปี 2023แล้วก็มาเปิดตัวเนี่ยก็คือเดือนมกราคมเนาะช่วงมกราก็คือประมาณ2เดือนนะคะแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ออกอากาศไปเนาะ
ค่ะ อืม เออ
ถ้าเกิดมีจริงๆอ่ะก็คงจะต้องเป็นช่วงแบบ ตุลาถึงตั้งแต่จนถึงตอนนี้เนาะตั้งแต่
อ่า
เออ
ตุลาจนถึงตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีคลินิกไหนนะที่เห็นเราหรือว่ามีหลักฐานว่าเรา
มีรูป
ไปใ
วิดีโอก็ได้
เออบริการ
ช้บริการในการดูดจริงๆหรือว่าไปฉีดสลายไขมันหรือว่าไป
อ่า
เออ
รับยาสำหรับการลดน้ำหนักที่คลินิกไหนบอกด้วยนะอยากเห็นด้วย
อืม <laughs> เพราะก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าไป
ฝากด้วยนะ
เพราะ
ได้ไง
ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเราไปตอนไหน
ฝาก
อา
จริงๆ
มาบอกด้วย
จริงๆมันโดน diss อย่างเงี้ยแล้วมันจะมีการแบบฟ้องกลับหรือว่าแจ้งความดำเนินคดีกลับอะไรไหมพี่
ปกป้องตัวเองอย่างนี้ไหมครับพี่
คือตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่จริง
อืม
อา
เราก็เลยพยายามคิดในแง่ดีว่าอ๋อ เขากำลังมีคู่แข่งไปให้เขาทำแบบนี้เพื่อ discredit ละทางบริษัทอิชาหรือเปล่า
อืม อืม
คือแล้วแต่เลย
อันนี้เราต้องเตรียมหลักฐานสู้ไหมพี่มิก
เรา ผมไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานอะไรสู้เลยเพราะว่าเราคือ
เบนไม่ ชอบทะเลาะอะบอกเลย
เราพูดอย่างนี้ได้ไหมว่า
เป็นคนไม่ชอบทะเลาะกับคนอื่น
เราคือหนึ่งคือเราไม่อยากทะเลาะกับใคร
ค่ะ
จะฟ้องหรือเปล่าทนายโทรมาเยอะมากวันนี้ว่าฟ้องเลยไหมเดี๋ยวก่อน
อืม
เดี๋ยวขอมานั่งคุยปรึกษากันก่อนดีกว่าไหมเพราะเราสองคนเอาพี่พูดตามตรงตั้งแต่พี่ๆทุกคนรู้จักผมและเบนซ์มา20กว่าปีเนี่ย เราไม่เคยมีข่าวเสียเลยนะ
อืม
เราเจอพี่ๆน้องๆเราไหว้ทุกคนนะ ผมยังแอบสิ่งเดียวที่ผมโกรธเขาคือคุณมาทำให้ผมเสียชื่อทำไม
อืม
อันนี้ผมโกรธเรื่องเดียวนะไอ้เรื่องอื่นอ่ะผมสามารถอธิบายได้หมด
อืม
แต่ประเด็นคือถ้าคุณเจ๋งจริงคุณลองโทรถามเราตั้งแต่แรกสิ
อืม
คุยกันดีๆก็ได้หรือต่อจากนี้ไปคุณจะรับทุกเรื่องของโลกนี้เลยไหม
อืม
สมมติยาสีฟันบอกว่าแปรงฟันแล้วฟันขาว
อา
อืม
ใจเย็นอยู่
พี่ เลย
แปรงฟันแล้วฟันขาวถ้าฟันไม่ขาวจริงคุณพร้อมรับเรื่องของทุกยี่ห้อไหม
เออ
มันคือแบบ เรารู้เบื้องหลังแต่เราไม่อยากพูดคือโอเคมันอาจจะด้วยทางธุรกิจที่มีคู่แข่งหรืออะไรอย่างนี้แต่แบบ
อืม
อย่าทำกับเราเลยเพราะเราไม่เคยทำใคร
อืม
และเหตุผลที่เรามานั่งพูดถึงอิชาในทุกๆวันนี้เพราะเราลองมาหลายวิธีกันแล้ว แล้วมันก็โยโย่กลับมา
มันลงจริงๆอ่ะอันนี้มันลงจริงๆอ่ะ
แต่สุดท้ายอันเนี้ยมันลงจริงเราเลยอยากจะบอกต่อกับทุกคนว่าลองไหมแล้วใครที่ลองแล้วมันไม่ลงคุยกับเราสิ
อืม อืม
เราไลฟ์อยู่เรื่อยๆแบบลองเปลี่ยนเวลาไหมครับลองเอาไฟเบอร์ไปเพิ่มไหมครับเอ๊ะหรือลองเปลี่ยนอย่างนี้ครับมีคนหนึ่งนะที่ผมเล่าประจำคือกินไป2กล่อง
อืม ค่ะ
บอกไม่ลง
อืม
ทีนี้เขาบอกจะเลิกสั่งได้นะครับเอาไงดีเขาบอกอ่ะแต่เชื่อคุณ2คนเดี๋ยวสั่งต่ออีก1ชุดใหม่2กล่อง เขาก็หายไปเราก็บอกลองเปลี่ยนเวลากินนะครับผ่านไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนาะสุดท้ายกลับมาบอกหลังจากกล่องที่4พี่ลงแล้วค่ะ
อืม
อะไรมันไอ้อย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่มันทำให้เราอยากจะนั่งคุย
อืม
มันคือยืนยันว่าเราไม่เคยโฆษณาเกินจริงหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเลย
กับทุกคนช่วย เราช่วยทุกคนแต่คืออย่างที่บอกไอ้คำว่าเกินจริงมันคืออะไรอ่ะ
ไปย้อนดูไลฟ์พวกหนูได้
อืมอืม
เพราะว่าเบนพูดเสมอนะ
เพราะเราลงเองเราเลยอยากมาพูด
คือเบนน่ะเบนพูดตลอดเลยว่า เวลาชีวิตแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันการกินแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเบนน่ะกินแบบนี้ เบนลงแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดคุณกินแบบเนี้ยมันอาจจะไม่ลงเหมือนเบนก็ได้นะเบนจะอธิบายตลอดอะค่ะเพราะว่าเบนรู้อยู่แล้วว่าการทำอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องที่มันจะปลอดภัยตลอดเวลา
อืม
หลายๆคนก็คือโดนมาเยอะแล้วแหละเบนเห็นแล้วแหละเพื่อนๆพี่ๆในวงการก็โดนมาเยอะเนาะแต่ว่าสำหรับตัวเบนเองอะเบนพูดเสมอว่า ถ้าเราทำนะเราจะบอกว่าเราทำแบบนี้เราถ้าไปย้อนดูไลฟ์ที่เบนพูดเบนพูดเสมอว่าอันนี้คือสิ่งที่เบนทำจริงแต่ถ้าตัวคุณเบนไม่รู้นะว่าผลจะออกมาได้เหมือนที่เราทำหรือเปล่า
อืม
เขาอ้างว่าเขาก็ไปซื้อไปกินแต่มันมีเอฟเฟกต์ว่านอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะอะอย่างนอนไม่หลับเบนพูดนี่นอนไม่หลับเหมือนกัน
เบนก็นอนไม่หลับเบนก็พูด
ไอ้นี่ก็นอนไม่หลับเหมือนกันแล้วก็บอกว่าหิวน้ำค่ะ
คอแห้งก็เราก็คอแห้งเหมือนกันแต่ประเด็นคือ
<laughs> หิวน้ำค่ะนอนไม่หลับค่ะ
สำหรับคนที่นอนไม่หลับบางทีมันมีตัวที่ชื่อว่า L-Carnitine คือตัวช่วยเผาผลาญ
ใช่
บางคนกินตัวเนี้ย แล้วร่างกายมันเผาผลาญเลยนอนไม่หลับ
อ่ะ
อืม
ซึ่งเวลาในที่เราไลฟ์เราก็พูดเสมอว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องกลัวนอนไม่หลับกินแต่เช้า
กินเช้าใช่
อย่ามากินกลางวันนะเผื่อมันทำงานมาถึงกลาง
อืม
แต่บางคนกินแล้วง่วง
คืน
มันแล้วแต่เอฟเฟกต์แต่ละคน
ใช่แล้ว
แล้วหลายๆคนก็กลับมาบอกว่าไม่เห็นมีปัญหาเลยกินก่อนเราไม่อยากให้คนกินก่อนมื้อเย็นซะด้วยซ้ำเพราะกลัวเขาจะนอนไม่หลับ คนเข้ามาตอบเต็มเลยอ๋อพี่ลงดีมากเลยครับพี่กินกลางวัน1เม็ดก่อนมื้อเย็นอีก1เม็ดหลับสบาย
เออ
แต่ละคนก็
มันก็เลยแบบ
ไม่เหมือนกันใช่
แตกต่าง หรือว่ามัน
พี่เบนพี่ถ้า
หลักฐานที่เขาบอกอย่างเงี้ยค่ะพี่เบนค่ะหรือว่าเป็นเพราะว่าที่
หลังจากวันนี้ถ้าเกิดว่ามีหมาย หรือมีอะไรจากทางเจ้าหน้าที่มาจริงๆเราจะดำเนินการยังไงอะไรเงี้ย
เออ
ก็ไปตาม
พร้อมไปคุยเลยครับ
นั้นเลยค่ะไม่ไปไหนหรอก
ถ้ามีหมายมาจะพร้อมไปคุยเลยเพราะอยากชี้แจงในมุมของเรา
ก็
เพราะว่า
เบนบอกแล้วเบนไม่ชอบ
หนึ่งใช่หนึ่งเราไม่เคยทะเลาะกับใครสองเราไม่ชอบทะเลาะกับใครและสามคือถ้ามันไม่ดีจริง
<laughs> ทะเลาะกับชาวบ้าน
ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนรู้จักเราสองคนว่าถ้ามันไม่ดีจริงมันไม่เคยเกิดขึ้นกับเราจริงเราไม่เคยพูด
หนูจะไม่เสียเวลาไม่หนูจะไม่เสียเวลามาไลฟ์เลยเสียดายเวลา
เออ
จ๋า
จริงๆ
คะอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่พี่มิกอยากพูดอะคืออย่างนี้เราตกเป็นครอบครัวเราตกเป็นเหยื่อทางธุรกิจได้ไหม
ผม ไม่ใช่เหยื่อทางธุรกิจหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้ ผมกับเบนซ์จริงและมีลูกๆอีกตกเป็นเหยื่อของสังคมเพราะคนคนเดียวที่ไปแจ้งความเรา
อืม อืม
ไม่เอาจริงๆนี่แอบงงนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เราอ่ะบอกว่าเราลง10โล2เดือน10โลนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ลงมาอีก3เราลงมา13เบนว่า13อ่ะมันยังดูเป็นไปได้กว่า30นะ
อืม ค่ะ
3ลงมา30โลหรือว่าแบบ เบนว่ามันมีเคสอื่นที่มัน
เอางี้
น่าสนใจกว่าเบนนะ
วันนี้นะ
<laughs> เข้าใจไหม
พี่เอชุติมาโทรมาหาเลย
เออ
ฉันลง20โลทำไมเขาไม่มาฟ้องฉันวะ
เออ
27ด้วยพี่เออ่ะ
เออ
พี่เอ ถูกไหม
อ่าฮะ
แล้วเขามีคนอื่นโทรมาอีกบอกว่าอ่ะแล้วแบรนด์อื่นที่บอกนั่งอยู่เฉยๆ burn อ่ะทำไมเขามาฟ้องด้วยอ่ะบอกไม่รู้ผมไม่รู้
เป็นว่าแต่คือแต่ละ
ผมแค่งงว่าทำไมผมไม่รู้
ยี่ห้อเนาะเขาก็จะมีจุดขายของเขาแหละที่มันก็ต้องหาจุดขายของตัวเองแต่อันเนี้ยเบนไม่ได้มีจุดขายอะไรเลย
อืม ค่ะ
คือเบนเอาตัวเองที่กินจริงๆมาเล่าเฉยๆ
เอาความเรียวของเรานี่แหละ
เหมือนรีวิว
ใช่ใช่
ใช่
ผ่านตัวเราประสบการณ์
เบนก็คือบอกว่าเบนกินแบบนี้นะแล้วเบนได้ผลนะแค่นั้นเลย
อืม
แต่เบนจะไม่ได้แบบโหกินแล้วมันแบบพี่กิน3เม็ดลง3โลเลยอย่างเงี้ยไม่เคยพูดเลยเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้
เออ ค่ะ
คือจะไม่พูดเลยที่มันเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ
เราก็จะพูดเสมอเช่นของเบนซ์เนี่ย2 เดือนเบนซ์ลงไป10แต่มิกกิน2 เดือนมิกลงแค่6 แค่นี้มันก็แตกต่างแล้วไง
อืม อืม
แล้วพี่เมื่อกี้บอกว่าเคย
เคยดูดไขมัน
ดูดไขมันอันนี้นานหรือยังยังไงหรือว่าเขาควรจะเอาหลัก
สอง
เกือบ 3 ปี
ฐานนั้นเอาไปยืนยันก่อน
เออ
อุ้ย
ไหม
3 ปีที่แล้วมิกเป็นคนจ่ายเงินเอง
หลักค่ะ อยาก
<laughs> ชอบตรงนี้เหรอ
confirm
มีคนจ่ายเงิน
มาก
เป็นคนจ่ายเงินเอง
เอง
เลยจำได้
ไม่อยากพูดเลยอ่ะ
ถ้ามี
เลย
เดี๋ยวสถาบันดูดน้ำดูดไขมันเขาจะเสียหมดเลยนะเนี่ย
อ่า
เออ
เอางี้ดีกว่าคือ
เพราะว่า
ญาติที่เขา
ดูดแล้วมันโยโย่อ่ะ
ญาติที่เขามาชี้แจงมาฟ้องไหม
<laughs> ไม่ถ้าพูดนี่
ไอ้ย่านที่เขาพูดไม่เคยโผล่ไปเลย
สถาบันเจ๊งเลยนะ
อ๋อ
เออ
ผิดเลยครับ
เออ
ถึงได้แบบว่ามาสิมาคุยกัน
ถึงว่า
เออ
คือ
เนี่ยถ้าพูดนี่คือ
ถ้าอย่างนั้นน่ะคุณโทรมาถามข้อมูลเราก่อนก็ได้เราให้ข้อมูลที่ถูกแล้วคุณคุยสิ
เออ
เออ
คุณจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องไปแล้วมาสู้กับเรา
ข้อมูลที่ถูกเออ
แต่
ไม่ใช่
จริงๆนะเบนคิดว่าถ้าสมมุติว่าดูรายการคุยแซ่บตลอดคือเราออกทีวีตลอดเนาะก็คือทุกคนก็จะเห็นพัฒนาการของเบนแหละว่าเดี๋ยวบางทีเธอก็ผอมบางทีเธอก็อ้วน
อืม อืม เออ
แล้วระหว่างทางที่แบบเรากินอิชาเข้าไปอ่ะ ทุกคนที่อยู่ใน ในรายการเองแล้วก็คนดูเองอ่ะเบนว่าเขาก็เห็นแหละมันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเพราะว่ามันมีการพัฒนาของมันไม่ได้แบบว่าอยู่ดีๆแล้วก็ปุ๊บไปเลยอ่ะนึกออกปะเพราะว่าเบนว่าคนดูก็เห็นเพราะเบนออกทีวีอาทิตย์ละ2น่าจะ2
เห็น
ถึง 3 วันด้วยซ้ำนะคะก็น่าจะมีคนเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ถ้าถามอ่ะก่อนหน้านี้มีผ่าตัดกระเพาะด้วย <laughs> เราบอกว่าเอ้ยไปผ่าตอนไหนก่อนคือถ้าผ่าเนี่ยน่าจะได้นอนพักหรืออะไรสักอย่างแล้วก็น่าจะผอมได้มากกว่านี้อ่ะคือถ้ามันตัดเยอะมากอ่ะ70-80%อะไรเงี้ยมันคงไม่ได้ตัวเท่านี้มันน่าจะผอมได้อีก
นี่ คือคนที่มาหาว่าเบนซ์ตัดกระเพาะเนี่ยนะ เราถึงขั้นไปคุยกับหมอเลยนะว่าจริงๆแล้วคนที่ตัดกระเพาะต้องยังไงครับเขาบอกว่า
ก็ต้องมีแผลข้างบนตรงนี้
ต้องมีน้ำหนักเกิน85ก่อน
อืม
และมีแผลตรงนี้กี่จุดเขาบอกว่าหมอคนนี้ทำเก่งสุดจะได้ประมาณแค่นี้
ข้างบน 5 จุดคือที่เห็น
เบนซ์ก็เคยเปิดท้องโชว์แล้วทุกอย่างโชว์หมดแล้วซึ่งเราก็ไม่เคยโกรธเลยนะมันดีต่างหากที่เราบอกว่าเราไม่ได้เปิดแต่ว่าลองสิจากคือพูดง่ายๆเราเคยลองหลายแบบแล้วเราเสียเงินหลายแสนมาแล้วแต่มันไม่ได้ผล
กลับมาเหมือนเดิมบอกเลย
พอเราเหลือหลักร้อยหลักพัน กลายเป็นเห็นผลเราเลยไม่อยากให้คนต้องมาเสียเงิน แบบไม่ได้ผลเหมือนเรา
อืม
แค่นั้นเอง ก็คือ เรื่องมันมีอยู่แค่นั้นแต่พอมาถึงตอนนี้ก็เลยแบบมันถึงขั้นที่ทนายโทรมาเยอะมากถึงขั้นแบบว่าแล้วคนที่เคยว่าจะเอาเรื่องด้วยไหมผมก็บอกยังผมยังไม่ค่อยอยากอะไรทั้งสิ้นเลย เพราะผมยืนยันว่าเราไม่อยากทะเลาะกับใครเราไม่ชอบทะเลาะกับใคร
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณคร
พี่
ขอบคุณ
จะได้ฟ้องใช่ไหม
ับ